สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมมีหนังสือดีๆที่อยากจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ชื่อว่า The Miracle Morning หรือถ้าแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่าเช้าวันใหม่ที่เหมือนปาฏิหาริย์เขียนโดยคุณ Hal Elrod นะครับ หนังสือเล่มนี้เขาบอกไว้เลยครับว่าจริงๆแล้วเราทุกคนมีความสามารถที่จะสร้างชีวิตในฝันให้เป็นจริงได้ในทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน การงาน สุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องความสุขและความรู้สึกเติมเต็มจากข้างใน ก่อนอื่นต้องเล่าที่มาที่ไปนิดนึงครับ คุณฮอลผู้เขียนเนี่ย เขาไม่ได้ค้นพบเคล็ดลับนี้มาง่ายๆนะครับ ชีวิตเขาเคยเจอเรื่องหนักๆมาถึง2ครั้งใหญ่ๆ ครั้งแรกคือตอนอายุ 20 ปี ประสบอุบัติเหตุรถชนอย่างรุนแรง ชนิดที่แพทย์บอกว่าอาจจะเดินไม่ได้อีกเลย มีภาวะสมองเสียหายด้วย กระดูกก็หักไปถึง 11 ท่อน แต่เขาก็ฮึดสู้จนกลับมาเดินได้ แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ ต่อมาในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2008 ธุรกิจเขาก็ล้มละลาย ตัวเขาเองก็เป็นหนี้ก้อนโต แถมยังเจอภาวะซึมเศร้าเล่นงานเข้าไปอีก จากประสบการณ์เฉียดตายและล้มเหลวครั้งใหญ่นี่แหละครับ ที่ทำให้คุณฮอผู้เขียน เขาตกตะกอนความคิดได้ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากจะประสบความสำเร็จแบบที่ฝันไว้จริงๆ เขาต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเอง 100% และพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีคุณสมบัติ คู่ควรกับความสำเร็จนั้นๆ เขาจึงเริ่มค้นคว้าและทดลอง จนกลายมาเป็นกิจวัตรยามเช้าที่เรียกว่า Miracle Morning นี่แหละครับ ซึ่งมันช่วยให้เขากลับมามีพลัง มีแรงบันดาลใจ และพลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่ง แล้วเจ้า Miracle Morning ที่ว่ามันคืออะไร หัวใจหลักของมันมีกิจวัตรง่ายๆ 6 อย่างครับ ที่คุณหอตั้งชื่อย่อเอาไว้ว่า Life Saver เหมือนเป็นผู้ช่วยชีวิตเราในตอนเช้านั่นเองครับ ซึ่งกิจกรรมทั้ง 6 อย่างนี้ถูกออกแบบมาช่วยพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของเราให้พร้อมรับวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวที่ 1 ครับคือตัว S หรือมาจากคำว่า Silence ที่แปลว่าความเงียบการเริ่มต้นวันด้วยความสงบสักครู่ อาจจะแค่ 5-10 นาที ทำกิจกรรมที่ทำให้ใจเรานิ่ง เช่นการนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจ การสวดมนต์ การคิดทบทวนเรื่องดีๆ หรือการเขียนขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิต การได้อยู่กับความเงียบจะช่วยลดความเครียด ความฟุ้งซ่าน ทำให้เราเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้น ข้อที่2ครับคือตัว A มาจากคำว่า Affirmations หรือการยืนยันอันนี้คือการพูดตอกย้ำสิ่งดีๆกับตัวเองครับ ไม่ใช่แค่คิดในใจนะครับ แต่ต้องพูดออกมาดังๆ หรือเขียนประโยคที่ทรงพลังเกี่ยวกับเป้าหมายที่เราต้องการ สิ่งที่เราอยากจะเป็น หรือความเชื่อดีๆ ที่เราอยากปลูกฝังลงไปในจิตใต้สำนึก เช่นฉันเป็นคนที่มีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่จะมุ่งมั่นทำเป้าหมายที่ต้องการให้สำเร็จ การทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันจะช่วยปรับโปรแกรมความคิดของเราให้เป็นเชิงบวก ช่วยสร้างความเชื่อมั่นและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ตัวที่ 3 ครับคือตัว V มาจากคำว่า visualization หรือคำว่าจินตนาการนั่นเองครับ คือการใช้พลังแห่งการจินตนาการนึกภาพความสำเร็จที่เราต้องการ ให้เห็นภาพนั้นชัดเจนเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ นึกถึงความรู้สึกตอนที่เราทำสำเร็จแล้ว เราเห็นอะไรได้ยินอะไร รู้สึกยังไง ลองจินตนาการถึงตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเรา คนที่เราต้องการจะเป็นเพื่อพิชิตเป้าหมายนั้นให้ได้ การทำแบบนี้จะช่วยกระตุ้นแรงจูงใจและทำให้สมองของเรามองหาหนทางไปสู่เป้าหมายนั้นได้ง่ายขึ้นครับ ตัวที่ 4 ตัว E ครับมาจากคำว่า exercise หรือการออกกำลังกาย ขยับร่างกายรับยามเช้าสักหน่อยครับ ไม่ต้องหักโหม เอาแค่พอให้เลือดลมสูบฉีดให้รู้สึกตื่นตัว อาจจะเป็นการวิดพื้น ซิทอัพ กระโดดตบ โยคะเบาๆ หรือแม้แต่การเดินเร็วรอบๆบ้านสัก 10-15 นาทีก็ได้ การออกกำลังกายตอนเช้านอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้ว ยังช่วยปลุกสมองให้ปลอดโปร่ง เพิ่มพลังงานและลดความเครียดได้ดีเลยครับ ตัวที่ 5 ครับ ตัว R reading มาจากคำว่าการอ่าน การอ่านเป็นทางลัดสู่การเรียนรู้ครับ ลองหาหนังสือดีๆ แนวพัฒนาตัวเอง ชีวประวัติคนสำเร็จ หรือหนังสือที่ให้ความรู้ในด้านที่เราสนใจมาอ่านสัก 10-15 นาที หรือประมาณ 10 หน้าทุกเช้าก็ได้ การเติมความรู้และแรงบันดาลใจใหม่ๆทุกวัน จะช่วยเปิดมุมมองให้ไอเดียดีๆ และพัฒนาความคิดของเราได้อย่างต่อเนื่อง ลองคิดดูนะครับ ถ้าอ่านในวันละ 10 หน้า ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ 20 เล่มเลยนะครับ ความรู้มหาศาลเลยนะ และข้อที่ 6 ครับ ตัว S มาจากคำว่า scribbling หรือการเขียน การเขียนในที่นี้หมายถึงการเขียนบันทึกนั่นเองครับ การเขียนช่วยให้เราได้ตกตะกอนความคิด ระบายความรู้สึก จดบันทึกไอเดียดีๆที่ผุดขึ้นมา หรือบันทึกเรื่องราวความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ลองเขียนขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น เขียนเป้าหมายหรือเขียนทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนรู้ การได้เขียนความคิดออกมาจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เห็นภาพรวมชีวิตชัดขึ้น และวางแผนอนาคตได้ดีขึ้นด้วยครับ นี่แหละครับคือ 6 กิจกรรมที่มาจากคำว่า SAVER ที่เป็นแกนหลักของ Miracle Morning คุณฮอลบอกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้กว่า 95% ใช้ชีวิตแบบกลางๆ คือไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเลิศอย่างที่ตัวเองใฝ่ฝัน หรือมีศักยภาพที่จะเป็นได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คุณฮอลวิเคราะห์ว่ามีสาเหตุหลักๆอยู่ 3 อย่าง ที่เราต้องก้าวข้ามให้ได้ครับ ถ้าอยากมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา ข้อที่ 1 คือคิดแบบมองกระจกหลัง หลายคนมักจะจำกัดศักยภาพตัวเองด้วยความเชื่อจากประสบการณ์ในอดีต คือมองแต่อดีตที่เคยล้มเหลว หรือสิ่งที่ไม่เคยทำได้ แล้วก็คิดไปเองว่าอนาคตก็คงเป็นเหมือนเดิม ทำไม่ได้หรอก ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ทั้งที่จริงๆแล้วอดีตไม่ได้กำหนดอนาคตของเราเลย วิธีแก้คือต้องรู้ทันความคิดนี้ แล้วใช้ตัว A Affirmation ครับ คือการตอกย้ำความเชื่อใหม่ๆ ว่าเราทำได้ เราเปลี่ยนแปลงได้ โฟกัสไปที่เป้าหมายข้างหน้าแทน ข้อที่ 2 คือมองข้ามพลังของการกระทำเล็กๆ เรามักจะคิดว่าการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันมันไม่สำคัญหรอก เช่นวันนี้ขี้เกียจออกกำลังกายไว้พรุ่งนี้ค่อยทำดีกว่า หรือกินของที่ไม่มีประโยชน์แค่นี้ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่คุณฮอลบอกว่าความคิดนี้ผิดมหันต์เลยครับ เพราะทุกความคิดทุกๆการตัดสินใจและทุกๆการกระทำไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนมันกำลังหล่อหลอมตัวตนของเราในอนาคต และกำหนดคุณภาพชีวิตของเราทั้งนั้น การมีวินัยในเรื่องเล็กๆนี่แหละครับ คือพื้นฐานของการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และสุดท้ายครับข้อที่ 3 สังคมรอบข้างดึงเราลง เขาบอกว่าเราคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด ลองสังเกตดูว่าคนรอบข้างเราเป็นแบบไหน ถ้าเราแวดล้อมไปด้วยคนที่คิดลบ ขี้บ่น ขาดความกระตือรือร้น ไม่นานเราก็จะซึมซับพลังงานและทัศนคติแบบนั้นมา แต่ถ้าเราเลือกคบค้าสมาคมและใช้เวลากับคนที่คิดบวก มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เราก็จะได้รับอิทธิพลดีๆ และมีแนวโน้มที่จะพยายามเป็นแบบนั้นด้วย ดังนั้นการเลือกคบคนหรือการเลือกสังคมที่เราเข้าไปอยู่ จึงสำคัญมากๆครับ พยายามพาตัวเองไปอยู่ในแวดล้อมของคนที่จะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้เราเติบโตขึ้นจะดีกว่ามากเลยครับ เป้าหมายสูงสุดของ Miracle Morning คือการช่วยให้เราสร้างชีวิตที่เรียกว่า Level 10 หรือชีวิตระดับ 10 ในทุกๆด้านที่เราให้ความสำคัญครับ ไม่ใช่แค่สำเร็จในเรื่องงานแต่สุขภาพแย่ หรือร่ำรวยแต่ก็ไม่มีความสุข แต่คือการที่เราสามารถรู้สึกเติมเต็มและยอดเยี่ยมได้ในทุกมิติ ทั้งสุขภาพ การเงิน การงาน ความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเองและความสุข ซึ่งกุญแจสำคัญที่จะพาตัวเราไปถึงจุดนั้นได้ คุณฮอลสรุปไว้ 2 ข้อครับ ข้อที่ 1 คือต้องตั้งใจสละเวลาในแต่ละวันเพื่อพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่มีคุณสมบัติพร้อมที่จะดึงดูด สร้างสรรค์ และรักษาระดับความสำเร็จที่เราต้องการเอาไว้ได้ ข้อที่ 2 คือต้องเปลี่ยนวิธีที่เราเริ่มต้นวันใหม่ เพราะการเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การมีกิจวัตรประจำวันยามเช้าที่เน้นการพัฒนาตัวเองอย่าง Miracle Morning จะส่งผลให้วันนั้นทั้งวันเป็นวันที่มีคุณภาพ มีพลัง มีสมาธิ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาว และเมื่อเรามีวันที่ดีต่อเนื่องกัน สุดท้ายมันจะกลายเป็นชีวิตที่ดีในแบบที่เราต้องการนั่นเองครับ ทั้งหมดที่เราพูดถึงกันมาฟังดูแล้วเหมือนจะต้องตื่นเช้ามาก แล้วก็ทำอะไรเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้ว Miracle Morning มีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำครบ 6 อย่างอย่างละนานๆเสมอไป คุณฮอผู้เขียนแนะนำว่าแม้แต่การทำ SAVERS แบบเร่งด่วน แค่อย่างละ 1 นาทีรวมเป็น 6 นาที ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย หรือถ้าวันไหนมีเวลาเยอะหน่อยอาจจะทำอย่างละ 10 นาทีรวมเป็น 1 ชั่วโมงเลยก็ได้ หรือจะเน้นบางกิจกรรมที่เราชอบ หรือรู้สึกว่าจำเป็นกับเราในวันนั้นๆมากหน่อยก็ได้ เช่นวันนี้อยากเน้นอ่านหนังสือเยอะหน่อย หรืออยากใช้เวลาอยู่กับความเงียบให้นานขึ้น ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความสะดวกหรือตารางชีวิตของเราได้เลย ส่วนเรื่องการตื่นเช้าใครที่เป็นคนตื่นได้ยากก็ไม่ต้องกังวลไปครับ คุณฮอมีเคล็ดลับแนะนำไว้เหมือนกัน เช่นลองตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไกลๆตัวสักหน่อย พอเสียงดังก็ต้องลุกเดินไปปิด พอลุกแล้วก็ให้ไปแปรงฟันดื่มน้ำสักแก้ว เพื่อปลุกความสดชื่นและเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกายเลย จากนั้นก็ย้ายตัวเองไปทำกิจกรรม Miracle Morning ที่ห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องนอน เพื่อป้องกันไม่ให้เราเผลอกลับไปนอนต่อ พอทำแบบนี้บ่อยๆ ร่างกายและจิตใจของเราก็จะคุ้นเคยกับการตื่นเช้า และรู้สึกดีกับการเริ่มต้นวันใหม่ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หนังสือ The Miracle Morning กำลังบอกเราว่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ มันเริ่มต้นง่ายๆ จากการเปลี่ยนแปลงตอนเช้าของเรานี่เองครับ การสละเวลาเพียงเล็กน้อยในแต่ละวันเพื่อทำกิจกรรม SAVERS ทั้ง 6 อย่าง คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้น มีความสุขมากขึ้น และพร้อมจะสร้างชีวิตในฝันให้เป็นจริง มันเป็นเหมือนการที่เรามอบของขวัญชิ้นแรกของวันให้กับตัวเองทุกเช้า เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง เติมพลังทั้งกายและใจก่อนที่จะออกไปเผชิญกับโลกภายนอก อยากให้เพื่อนๆลองนำหลักการ SAVERS ไปใช้ดูนะครับ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำ แล้วทุกคนจะค้นพบกับพลังอันน่าอัศจรรย์ของการเริ่มต้นวันใหม่ที่ยอดเยี่ยมด้วยตัวคุณเองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเรื่องราวดีๆจากหนังสือ The Miracle Morning ไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเพื่อนผู้ฟังทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ในพอดแคสต์สรุปหนังสือตอนหน้า วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ